สามีภรรยาช่วยกันซ้อมเลี้ยงลูก สามีภรรยาช่วยกันซ้อมเลี้ยงลูก นุ่น-ต๊อด เผยภาพน่ารักใช้เวลาวันหยุดอยู่บ้านเลี้ยงทายาทสิงห์น้องพรีน เวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับชีวิตคู่ของคู่นางเอกสาว นุ่นวรนุชกับสามีนักธุรกิจตระกูลดังต๊อด ปิติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบจะครบ 13 ปีแล้ว แม้จะไม่มีโซ่ทองคล้องใจเหมือนใครแต่ความรักของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันก็ไม่มีลดน้อย ล่าสุดนุ่นวรนุชได้อวดภาพแสนน่ารักคู่กับสามีสุดเลิฟและน้องพรีน หลานรักของตระกูลภิรมย์ภักดีอยู่ด้วยกันในช่วงวันครอบครัวเทศกาลสงกรานต์ พร้อมระบุว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไม่ว่าจะเป็น อยากเห็นน้องพรีนอยู่กับป้านุ่นบ่อยๆบ่อยๆจังเห็นแล้วมีความสุขน่ารักมากๆค่ะ น่ารักจังเลยค่ะน้องพรีนกับลุงต๊อดป้านุ่นอโหโมเมนต์โมใจ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ควรจะมีเองได้แล้วนะนุ่น น่ารักมากหลงหนักมากนุ่น-ต๊อดโมเมนต์อบอุ่นกับน้องพรีนในอ้อมกอดแฟนๆแห่คอมเมนต์เชียร์ลั่นอยากเห็นภาพพี่นุ่นพี่ต๊อดอุ้มลูกตัวเองเลย ก่อนหน้านี้นุ่นวรนุชเผยภาพอบอุ่นกับต๊อดปิติภิรมย์ภักดีสามีขณะอุ้มทารกน้อยน่าเอ็นดูมากๆ ผ่านโซเชียลพร้อมแคปชั่นหัวใจสองดวง และข้อความภาษาอังกฤษด้วยว่า Baby พรีนท่ามกลางคอมเมนต์รัวๆกับโมเมนต์อบอุ่นน่ารักนี้ น้องพรีนหลานลุงต๊อดทายาทตัวน้อยของเตยปรีดิษฐ์ภิรมย์ภักดีนั่นเองนอกจากนั้น ยังมีโมเมนต์อบอุ่นหลงหลานหนักของต๊อดและนุ่น โดยเฉพาะสาวนุ่นอุ้มน้องพรีนสีหน้าแววตาหลงหลานหนัก แฟนคลับแชร์คลิปจากเตยปรีดิษฐ์เผยคลิปสาวนุ่นอุ้มหลานสาวน้องพรีนยิ้มมีความสุขมากๆ เลยทีเดียว โดยแฟนๆแห่คอมเมนต์อยากให้สาวนุ่นมี baby เป็นของตัวเอง เพราะเห็นโมเมนต์น่ารักกับน้องพรีน อาทิ มีเองคงมีความสุขกว่านี้นะคะ คุณนุ่นมีเป็นของตัวเองบ้าง อยากเห็นภาพพี่นุ่นพี่ต๊อดอุ้มลูกตัวเองเลย เป็นต้น ซึ่งในช่วงแรกหลายคนอาจจะคาดหวังอยากเห็นนุ่นน้อยต๊อดน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ยังคงเติมรัก ให้กันทำให้เกิดความสงสัยว่าเหตุใดนุ่นและต๊อดจึงยังไม่มีทายาท ล่าสุดออกรายการนุ่นเผยว่านุ่นอยากมีลูกไหม นุ่นบอกว่าไม่ช่วงหนึ่ง ตนก็เคยคิดว่ามีลูกก็ได้ตนมีพี่น้องหลายคน ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตสงบสุขทั้งหมด การไม่ได้มีลูกไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่มีความสุขมีคนเชียร์ว่าทำไมไม่มีสักทีขอให้มีซึ่งตนจะบอกว่าขอบคุณที่คิดแทนเรา